สวัสดีครับพบกับผมนะครับในพระคำนำชีวิตนะครับในพระธรรมมาระโกบทที่2ข้อ13ถึง17นะครับมาระโกบทที่2ข้อ13ถึง17นะครับ ในข้อ13ถึง14เราจะพบว่าพระเยซูคริสต์นะครับพระองค์ได้ไปที่ทะเลสาบนะครับแล้วก็ฝูงชนก็ได้มาเข้าเฝ้าพระองค์และพระองค์ก็สั่งสอนพวกเขานะครับสถานที่นี้เราคาดว่าเป็นทะเลสาบกาลิลีนะครับที่นี้เป็นที่ที่พระเยซูคริสต์เจ้าได้ทำพันธกิจหลายๆครั้งนะในการเทศนาสั่งสอนคนจำนวนมากที่อยู่ที่นั่นนะหลายๆครั้งบางครั้งพระองค์ก็นั่งเรือนะครับแล้วก็เทศนาจากที่นั่นนะครับ และตอนนี้เองหลังจากพระองค์ทำพันธกิจนะครับพระองค์ก็เห็นชายคนหนึ่งนะครับตอนที่เสด็จเดินไปนั้นชายคนนั้นที่ชื่อว่าเลวีนะครับเป็นบุตรอัลเฟอัสนั่งอยู่ที่ด่านภาษี นะครับ เลวีนะครับคนนี้นะครับเป็นนายด่านเป็นคนคนหนึ่งที่เก็บภาษีนะครับเราคิดว่าคนคนนี้เนี่ยเป็นคนที่ ไม่ได้รับการยอมรับจากสังคมเพราะว่าเขานั้นเป็นคนเก็บภาษีคนเก็บภาษีในสมัย พระเยซูคริสต์เจ้านั้นเป็นคนที่ชาวยิวรังเกียจนะครับ เพราะว่าพวกเขานั้นเก็บเงินส่วนหนึ่งนะครับจากคนในชาติแล้วส่งให้โรมนะครับซึ่งโรมนั้นมีอำนาจปกครองในชาวยิวสมัยนั้นนะครับพวกชาวยิวจะเป็นชาตินิยมอย่างมากนะครับเขาไม่ยอมรับนะครับแต่ว่าก็เนื่องด้วยอำนาจต่างๆนั้นจึงอยู่ภายใต้โรมันนั่นเองนะครับ เนื่องด้วยคนเก็บภาษีนี้เองเป็นคนที่เอาเงินต่างๆส่งให้โรมันแถมบางคนยังโกงกินนะครับ ดังนั้นชาวยิวหลายๆคนจึงมองเป็นพวกชังชาติเป็นพวกทรยศชาติเป็นพวกขายชาติแล้วเขาจึงรังเกียจนะครับลองนึกสภาพนะครับถ้าเราเป็นเลวีนะครับเราจะรู้สึกอย่างไรครับ เราเคยถูกบางคนรังเกียจไหมครับ เคยถูกดูถูกไหมครับเคยไม่ได้รับการยอมรับไหมครับ ถ้าเดินไปที่ไหนก็มีสายตาเหยียดหยามเราเดินไปที่ไหนก็มีเสียงซุบซิบนินทาในชีวิตของเรามันคงไม่มีความสุขแน่ๆนะครับแต่ว่าตอนนี้เองพระเยซูคริสต์เจ้าได้เข้ามาในชีวิตเลวีแล้วก็ได้ตรัสว่าจงตามเรามาเถิด วันนี้ไม่ว่าเราจะเป็นใครนะครับไม่ว่าเราจะเป็นคนอย่างไรไม่ว่าเราจะมีชีวิตอย่างไร พระเยซูคริสต์เจ้าได้เข้ามาในชีวิตของเราแล้วและพระองค์ได้เรียกให้เราติดตามพระองค์ เราจะทำอย่างไรครับ เลวีลุกขึ้นนะครับตามพระองค์ไป หลังจากนั้นในข้อ 15ถึง17 เราจะพบว่าเมื่อพระองค์ประทับเสวยอาหารอยู่ในบ้านของเลวีนั้นมีพวกเก็บภาษีและคนบาปอื่นๆหลายคนร่วมสำรับกับพระเยซูและกับพวกสาวกของพระองค์ด้วยเพราะมีคนติดตามพระองค์มากเมื่อพวกธรรมจารย์ที่เป็นพวกฟาริสีเห็นพระองค์เสวยอาหารกับพวกคนบาปและพวกคนเก็บภาษีจึงถามสาวกของพระองค์ว่าทำไมอาจารย์ของท่านจึงร่วมรับประทานด้วยกันกับพวกคนเก็บภาษีและพวกคนบาป พระเยซูทรงได้ยินแล้วจึงตรัสกับพวกเขาว่าคนแข็งแรงไม่ต้องการหมอแต่คนเจ็บป่วยต้องการเราไม่ได้มาเพื่อเรียกคนชอบธรรมแต่มาเรียกคนบาป พระเยซูได้เข้าไปในบ้านของเลวีทำอะไรครับรับประทานอาหารด้วยกันนะครับแล้วก็ในนั้นมีคนเก็บภาษีและคนบาปอื่นๆนะครับที่ รับประทานอาหารด้วยนะครับ เป็นไปได้ว่าเลวีอาจจะเชิญเพื่อนมาร่วมรับประทานอาหารด้วยกันแล้วก็เชิญอีกหลายๆคนนะครับคนบาปอื่นๆในที่นี้หมายถึงคนที่อาจจะเป็นคนที่ ไม่ได้ทำตามธรรมบัญญัติเป็นพวกต่างชาตินะครับคนยิวก็จะมองว่าเป็นคนบาปนะครับไม่ใช่ยิวหรือว่าเป็นคนเก็บภาษีนะครับ และหลายๆคนที่นั่นก็ได้อยู่ที่นั่นร่วมกัน ปรากฏว่าเรื่องนี้นะพวกธรรมจารย์และที่เป็นฟาริสีก็เห็นนะครับรู้สึกไม่พอใจนะจึงถามพวกสาวกพระองค์ว่าทำไมอาจารย์ของท่านจึงร่วมรับประทานด้วยกันกับพวกคนเก็บภาษีและพวกคนบาปนะครับ เขาพูดกับสาวกนะแต่พระเยซูได้ยินและพระองค์ได้ตอบแทนสาวกนะครับโดยบอกว่าคนแข็งแรงไม่ต้องการหมอแต่คนเจ็บป่วยต้องการ เราไม่ได้มาเรียกคนชอบธรรมแต่มาเรียกคนบาปโอ้ประโยคนี้เจ็บนะครับคนที่ได้ยินได้ฟังคงเจ็บน่าดูนะครับเพราะว่าพวกนั้นมาเพื่อเรียก คนที่ ต้องการพระองค์และคนที่ต้องการพระองค์ก็คือเหมือนคนเก็บภาษีคนนี้นะครับเหมือนคนบาปต่างๆที่ร่วมรับประทานอาหารกับพระองค์แบบนี้นะครับ แต่สำหรับพวกธรรมจารย์ที่เป็นฟาริสีพวกเขาคิดว่าเขาดีแล้ว พวกเขาไม่ต้องการอะไรแล้วพวกเขายึดมั่นในธรรมบัญญัติอยู่แล้วนะครับวันนี้นะครับเราเป็นคนอย่างไรครับ เราเป็นคนที่ต้องการพระเยซูคริสต์เจ้าไหมครับ หรือทุกๆวันเราดำเนินชีวิตเหมือนเราไม่ต้องการพระเยซูแล้ว อยากจะท้าทายและหนุนใจเรานะครับพระเยซูคริสต์เจ้ามาไม่ได้เพื่อเรียกคนชอบธรรม มาเพื่อเรียกคนบาป และถ้าวันนี้เราเป็นคนบาป ขอหนุนใจในชีวิตของเราที่เราจะพึ่งพาพระเยซูคริสต์เจ้าทุกๆวันมาอธิษฐานต่อพระเจ้าทุกวัน มาใช้เวลากับพระเจ้าทุกวันนะครับขอพระเจ้าอวยพรเราครับ